ด่วนข้อตกลงลับที่เขย่าอาเซียน ข่าวที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังถูกเปิดเผยไทยและฟิลิปปินส์เพิ่งลงนามในข้อตกลงลับเพื่อจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ Gripen E รวม สิบสี่ ลำ โดยแบ่งเป็นฝั่งไทย แปด ลำ และฝั่งฟิลิปปินส์ หก ลำดีนี้ไม่ได้เป็นเพียงการซื้ออาวุธธรรมดาแต่เป็นการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ที่อาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจในอาเซียนอย่างแท้จริง ทำไมต้อง Gripen E Gripen E ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยที่สุดจากสวีเดนโดดเด่นด้วยระบบเรดาร์ ดี เอส เอ รุ่นล่าสุด การรบทางอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง และความสามารถในการใช้ขีปนาวุธรุ่นใหม่ อย่าง มี ที อาร์ ที่ยิงได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร จุดแข็งของ Gripen E ไม่ใช่แค่สมรรถนะทางการรบแต่ยังรวมถึงค่าบำรุงรักษาที่ต่ำ และความสามารถในการปฏิบัติการจากสนามบินสั้นหรือพื้นที่ห่างไกลทำให้ทั้งไทยและฟิลิปปินส์มีขีดความสามารถในการตอบสนองภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว ไทยเสริมแกร่งกองทัพอากาศ สำหรับไทยการเพิ่ม Gripen E อีก แปด ลำ จะทำให้ฝูงบินในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศมีศักยภาพสูงขึ้นอย่างมาก ปัจจุบันไทยมี Gripen สี่ ดี ประจำการที่กองบิน เจ็ด สุราษฎร์ธานีอยู่แล้ว การผสมผสานรุ่น E เข้ามาจะเพิ่มความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีการรบทางอากาศ ทั้งในแง่การตรวจจับการโจมตีและการป้องกันตัวเอง ฟิลิปปินส์ก้าวกระโดดครั้งใหญ่ ฝั่งฟิลิปปินส์การจัดหา Gripen E หก ลำถือเป็นการอัปเกรดครั้งประวัติศาสตร์ เพราะก่อนหน้านี้กองทัพอากาศฟิลิปปินส์ไม่มีเครื่องบินขับไล่รุ่น สี่ ห้า เลยการได้ Gripen E หมายความว่าฟิลิปปินส์จะมีความสามารถในการปกป้องน่านฟ้าและตอบโต้ภัยคุกคามทางทะเลในทะเลจีนใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เบื้องหลังข้อตกลงลับ แหล่งข่าววงในเผยว่าการเจรจาครั้งนี้เกิดขึ้นเงียบๆมาหลายเดือน โดยมีแรงผลักดันมาจากความตึงเครียดในทะเลจีนใต้และการขยายอิทธิพลทางทหารของบางประเทศในภูมิภาคทั้งไทยและฟิลิปปินส์มองว่าการร่วมมือกันจัดหาเครื่องบินรบจากแหล่งเดียวกันจะช่วยสร้างความร่วมมือด้านยุทธศาสตร์และเพิ่มศักยภาพการฝึกบินร่วมกันในอนาคต ผลกระทบต่อภูมิภาค ข้อตกลงนี้อาจทำให้ประเทศอื่นๆในอาเซียนต้องจับตาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะชาติที่มีข้อพิพาททางทะเลหรือมีการแข่งขันด้านกำลังทางอากาศกับทั้งไทยและฟิลิปปินส์ การได้ Gripen E เข้าประจำการจะเพิ่มความสามารถในการควบคุมพื้นที่และสร้างสมดุลพลังที่เปลี่ยนไปจากเดิม ใครได้รับแรงกดดันมากที่สุด นักวิเคราะห์มองว่ามาเลเซียและเวียดนามอาจเป็นสองประเทศที่รู้สึกถึงแรงกดดันมากที่สุด มาเลเซียแม้มีซู สามสิบ เอ็ม เค เอ็ม และ เอฟ เอ สิบแปด ดี แต่การบำรุงรักษายังคงเป็นปัญหาส่วนเวียดนามมีซู ยี่สิบเจ็ด สามสิบ ที่ทรงพลังแต่ในด้านเทคโนโลยีเรดาร์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Gripen E มีความล้ำหน้ากว่า สรุปการเปลี่ยนเกมในอาเซียน ดีล Gripen E ระหว่างไทยและฟิลิปปินส์ไม่ใช่เพียงการซื้ออาวุธแต่เป็นสัญญาณของการจัดเรียงขั้วอำนาจใหม่ในภูมิภาคการมีเครื่องบินรบที่ทันสมัยเหมือนกันจะช่วยให้สองประเทศสามารถประสานงานได้ดียิ่งขึ้น ทั้งในภารกิจฝึกซ้อม การลาดตระเวนและการป้องกันภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต